ภูตาลัยบทที่ 21 เพราะคำแนะนำของบิดามารดา จารวีจึงได้ปรากฏกายบนบ้านของอนันตราชพร้อมกับอุบล หล่อนและอุบลถูกตันเชื้อเชิญไปที่ห้องรับแขก อุบลเพิ่งจะเข้ามาเป็นครั้งแรก ยังรู้สึกหนาวหนาวร้อนๆเพราะภาพน่ากลัวยังฝังใจ ตั้งแต่เริ่มก่อสร้าง ตันยกน้ำมาตั้งบนโต๊ะ และรายงานว่า อีกสักครู่ นายผมจะลงมา ตันเดินกลับเข้าด้านในอุบลบ่นกับจารวีว่า หนาวจังนะคะบ้านนี้ เครื่องปรับอากาศก็ไม่ติด ทำไมหนาวกว่าบ้านเราคะ คงสร้างได้ถูกทิศทางลม ขนลุกเลยค่ะ เป็นอะไรจ๊ะ น่ากลัว ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหน อุบลมองรอบๆเขาจัดบ้านแบบโบราณ ในบ้านก็หนาวข้าวของบางชิ้นก็น่ากลัว ไฟก็เปิดไม่สว่าง สีบ้านยังทาทึบๆอีกเอาต้นไม้เข้ามาปลูกเยอะแยะ อุบลวิจารณ์ รสนิยมเขาเป็นแบบนี้ คุณจาดูสิงโตสี่มุมสิคะ เหมือนของจริงจัง เอ เคยเห็นที่ไหนนะ อ๋อ สิงโตจำลองสีทองที่ให้คุณเหมือนสี่ตัวนี้เปรียบเลยค่ะ จ้ะ นี่เพราะคุณจาชวนนะคะไม่งั้นอุบลไม่เข้ามาหรอก ฉันชวนมาเป็นเพื่อน บ้านหลังนี้ถ้าทำเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็อุบลว่าเหมาะที่สุด อย่ามัวคิดถึงในเรื่องเก่าๆเลย หรือ ผีหัวขาด คนหายตัวได้อย่างไรก็จำแม่นละค่ะน่ากลัวจะตาย น่ากลัวมากหรือ เสียงที่ถามขึ้นเป็นเสียงของบุรุษที่ก้าวมาจากด้านใน และหยุดอยู่เบื้องหน้าโต๊ะรับแขก อุบลสะดุ้งจารวียิ้มแห้งๆอุ๊ย อุบลอุทาน เปล่าค่ะ เสียงถามไม่ได้สนใจจะเอาคำตอบจากอุบล หันมาทางจารวี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เจ้าของบ้านทรุดกายลงนั่ง อุบลรีบขยับหนีออกไปจนเกือบมุมห้อง ไม่คิดว่าคุณจารวีจะมาที่นี่ บ้านผมรู้สึกเป็นเกียรติมาก ดิฉันมาขอบคุณสำหรับของที่ให้คนของคุณเอาไปให้ที่บ้าน อ๋อ ของเล็กน้อยนั้นหรือครับ คุณจารวีอย่าใส่ใจเลย มันไม่เล็กน้อยหรอกนะคะ เพราะเป็นทองคำ หล่อนรู้สึกว่าการมาพบอนันตราชเพื่อกล่าวคำว่าขอบคุณตามคำแนะนำของบิดานั้น ไม่ควรทำ หล่อนไม่ซาบซึ้งเลยที่เขาให้ของแพงๆแก่หล่อน ทองคำสำหรับผมไม่มีค่านักหรอก เพราะผมมีมาก พรรณนาไม่หมด ท่าทางและคำพูดของเขาไม่บอกว่าผู้โกหก หล่อนเชื่อ เขารวยมาก เศษทองคำที่ส่งไป มันอาจน้อยนิด จนเทียบค่าไม่ได้กับที่มีอยู่ แต่คำพูดของเขาออกจะคุยโตไปหน่อย แสดงถึงความอยากอวดร่ำอวดรวย คุณไม่เชื่อหรือ ฉันคิดว่าคุณคงไม่โกหก ผมจะพาคุณไปดู เขาคงอยากให้หล่อนเห็นสมบัติของเขา แต่ไม่ จารวีไม่ใช่คนที่เห็นเงินแล้วตาโต โอ้โห คุณอนันตราชคงจะรวยมาก ยืนยันจะพาคุณจาไปดู อุบลนั่งห่างออกไปได้ยิน ก็อยากเห็น ไม่ต้องหรอกค่ะ จารวีปฏิเสธ เขากอดอก เชื่อเถอะ ผมเต็มใจมอบสิงโตทองคำแก่คุณ อยากมอบให้ตั้งแต่วันแรกที่พบคุณด้วยซ้ำ แต่คิดว่าเร็วไป กลัวคุณไม่ยอมรับ ตอนแรกดิฉันก็ตกใจ เมื่อเห็นของที่คุณให้ และไม่คิดจะรับนะคะ ผมรู้ว่าคุณคิดอย่างไร การ์ดของผมเขียนบอกคุณแล้ว เพื่อมิตรภาพ คุณชอบสิงโต ถ้าผมให้ของอื่นแก่คุณที่ไม่ใช่สิงโต คุณไม่ยอมรับแน่ จารวีขมวดคิ้ว เขาอ่านหล่อนออก หล่อนรับของจากเขามิใช่เพราะทองคำที่มีค่าเลย แต่รับเพราะเป็นสิงโตต่างหาก อนันตราชอมยิ้ม ผมพูดถูกใช่ไหมครับ ค่ะ คุณ เขาเริ่มมีอะไรแปลกๆ เหมือนปรากร พูดอะไรได้แม่นเหมือนใจนึก หรือเขาจะอ้างว่าเป็นหมอดูเหมือนปรากรอีกคน ทำไมคุณรู้ว่าดิฉันชอบสิงโต ก็คุณสนใจมันในวันนั้น อ๋อ ค่ะ สี่ตัวที่คุณเห็นยังไม่น่าสนใจมาก ยังมีของที่น่าสนใจกว่านี้ ไปดูกันไหมครับ จารวีส่ายศีรษะปฏิเสธอีกครั้ง ไม่ค่ะ ขอบคุณ แต่ ดวงตาของอนันตราชจ้องลึกที่ดวงตากลมของจารวีทำให้หล่อนเหมือนงงไปวูบหนึ่ง ไปสิครับ คราวนี้หล่อนกลับพยักหน้ารับ ค่ะ อุบลงงยิ่งกว่า ตะกี้เห็นนายสาวปฏิเสธ อยู่ดีๆก็พยักหน้า เชิญครับ จารวีลุกขึ้น อุบลลุกตาม อนันตราชหันมาบอกกับอุบลว่า นั่งรอที่นี่แหละ ใจของอุบลอยากตามนายสาวไปเป็นเพื่อน เพราะทราบว่านายสาวไม่ชอบอนันตราช แต่คำพูดของอนันตราชเหมือนตรึงให้หล่อนต้องหยุดนิ่ง ที่แท้ทั้งอุบลและจารวีถูกสะกดจิต สาวใช้ของจารวีทรุดกายลงนั่งตามเดิม อนันตราชยิ้ม หันมาพยักหน้าให้จารวี ไปกันครับ ค่ะ แล้วจารวีก็เดินตามอนันตราชไปอย่างว่าง่าย โดยที่ตัวเองก็งงว่าทำไมต้องทำอะไรฝืนความรู้สึก ที่ไม่อยากไป อนันตราชพาจารวีมายังห้องหนึ่ง จารวีเดินตามอย่างคนไม่มีชีวิตจิตใจ หล่อนเคลิ้มเคลิ้มเหมือนฝัน ที่ไหนกัน ไม่ใช่บ้านธรรมดา ไม่ใช่ห้องทันสมัย แต่รายรอบด้วยกำแพงหิน เป็นหินสีที่ตกแต่งสวยงาม เปล่งประกายออกมาอย่างแปลกประหลาด ของใช้แต่ละชิ้นทำด้วยโลหะวาวใส จนมองเห็นหน้าตัวเอง บนที่นั่งนั้นปูลาดด้วยผ้านิ่ม เมื่อมาถึงใกล้ๆ จึงเห็นเป็นขนสัตว์ที่อ่อนนุ่ม มือหยาบด้านจับที่มือขาวของหล่อน น้องค่ะ หล่อนเงยหน้าขึ้น และสะบัดมือออกจากการเกาะกุมทันที ปล่อยข้านะ น้องข้า รังเกียจข้ามากหรือ ข้าเกลียดท่านที่สุด ท่านจะเกลียดข้าผู้เป็นจอมใจของท่านได้อย่างไร เทวีของข้า ใครเป็นเทวีของท่าน ท่านยังไงล่ะ ไม่มีวัน อย่าทำให้ข้าโกรธ ไปให้พ้นจากข้า เทวีของข้า ไม่ ข้าไม่มีวันเป็นเทวีของท่าน แต่ข้าหวังในตัวท่านมาเป็นคู่ครอง ถึงตายข้าก็ไม่ยอม อีกฝ่ายหัวเราะ ยอมตายเชียวหรือ แน่ล่ะ ถ้า พวกของท่านต้องตายล่ะ ใบหน้างามซีดเผือด ท่าน หัวเราะของฝ่ายตรงข้ามดังยิ่งขึ้น ดังราวกับผู้กำชัยชนะ บริวารทั้งหมดของท่าน น้องข้า ท่านไม่ห่วงบริวารของท่านหรือ ท่านขู่ข้า มันเหยียดปาก อย่างข้าไม่มีการขู่ ข้าบูชาความโหดร้าย มันหมายถึงอำนาจและทุกอย่างที่ข้าจะได้ ท่านจะทำอะไร ถ้าท่านไม่ยอม จะว่าข้าโหดร้ายไม่ได้ ข้าจะสาปบริวารของท่านทั้งหมด ให้ทนทุกข์ทรมานไม่มีทางผุดทางเกิด หล่อนตระหนก คำสาปที่ร้ายกาจ หล่อนเป็นผู้หญิงคนเดียว เป็นเจ้าแห่งบริวารทั้งหมดของดินแดนนี้ สืบต่อมาจากบิดา ดินแดนที่เคยสงบสุข อยู่ๆก็มีดินแดนหนึ่งผุดขึ้นมาจากอเวจี เรียกว่า ภูตาลัย ภูตาลัยติดเขตแดนของหล่อน และหวังตัวหล่อนเป็นเทวีของมัน หล่อนเกลียดความโหดร้ายทารุณ จึงพลอยเกลียดเจ้าผู้ครองภูตาลัยด้วย หล่อนไม่ยอมเป็นเทวีของมัน น้องข้า เป็นเทวีของข้าเถิด เพื่อรวมแผ่นดินเป็นภูตาลัย ท่านจะยิ่งใหญ่รองจากข้าเท่านั้น ไม่ใช่ข้าไม่ยอมคนเดียว บริวารแห่งข้าย่อมไม่ยอมทุกคน ข้าจะบังคับด้วยอำนาจแห่งภูตาลัย ท่านจะได้แต่เพียงร่างที่ไร้วิญญาณของข้า ความเด็ดเดี่ยวปรากฏชัด อยู่บนใบหน้าขาวนวลของหล่อน แววตาของหล่อนช่างเปล่งประกายเข้มแข็งโดยแท้ จนมันไม่อาจกล้าเข้าใกล้ แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ยอม ถ้าท่านไม่เป็นเทวีของข้า บริวารของท่านจะต้องคำสาปทุกคน มีเสียงออกมาจากรายรอบด้านว่า ข้ายอม ข้ายอมต้องคำสาป แต่ไม่ยอมให้ท่านเป็นเทวีของผู้ร้าย แห่งภูตาลัย เป็นเสียงจากบริวารของหล่อนทั้งหมด หล่อนน้ำตาซึม บริวารของหล่อนช่างประเสริฐแท้ ยอมทนทุกข์ทรมาน แต่ไม่ยอมให้หล่อนเป็นเทวีแห่งภูตาลัย ดินแดนของความชั่วร้าย ข้ายอมตาย น้องข้า ท่านบังคับให้ข้าต้องใช้กำลัง อย่านะ ข้ายอมตาย และก่อนที่จะเกิดอะไรต่อไป เสียงอุบลตะโกนเรียกลั่น คุณจาคะ คุณจา จารวีสะดุ้งตื่นจากภวังค์ทั้งๆที่หล่อนยังยืนอยู่ ที่ไหน บ้านของอนันตราช เขาพาหล่อนมาห้องนี้ทำไม ห้องนี้ห้องเก็บวัตถุโบราณ เอ๊ะ เมื่อกี้มันไม่ใช่แบบนี้นี่นา กำแพงหินสวย เย็นเยียบ สงัด วังเวง อนันตราชยืนกอดอกอยู่ข้างๆ คุณ จารวีงง ผมพาคุณมาชมวัตถุโบราณของผม เอ๊ะ เมื่อกี้ คุณสนใจไหม หล่อนส่ายหน้า หล่อนไม่สนใจชมวัตถุโบราณ และไม่ได้ชมเลยด้วยซ้ำ แต่เมื่อหล่อนเข้ามาในห้องนี้นานแสนนาน เราทำอะไรอยู่เป็นนาน คล้ายฝัน ฝันอีกแล้ว ฝันกลับไปอดีตกาล คุณจา คุณจาคะ หล่อนตาโต อุบล อนันตราชยิ้มนิดๆ สาวใช้ของคุณคงกำลังหาคุณอยู่ เราออกไปกันเถอะค่ะ คุณไม่ดูหรือ ไม่ค่ะ เชิญ อนันตราชเปิดประตูออกมา เห็นอุบลกำลังเดินหาจารวีอยู่ อุบล ทางนี้ อุบลหันมาทางนายสาว อุ๊ย คุณจา คุณจาหายขึ้นมาข้างบนตั้งนาน รอจนรอไม่ไหวค่ะ เลยขึ้นมาตาม กล่าวพลางมองไปทางอนันตราช ด้วยเริ่มมีความรู้สึกไม่ดีเกิดขึ้น พาเจ้านายเราหายขึ้นมาตั้งนาน อุบลกลัวเกิดเรื่องไม่งาม จึงตามมาดู ดี จารวีนึกในใจ ตะกี้หล่อนเหมือนฝันไป น่ากลัวด้วย และมีความตายเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าไม่เพราะเสียงของอุบล เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อนะ ทั้งอยากรู้ ทั้งไม่อยากรู้ ไม่รู้จะดีกว่า มิฉะนั้น หล่อนอาจไม่สบายใจ อนันตราชมองอุบลด้วยสายตาเคืองขุ่นแวบหนึ่ง แล้วกลับเป็นปกติ เพราะเสียงหล่อนแท้ๆ ทำให้มนต์สะกดเสื่อมคลาย อุบลไม่กล้าสบตากับเจ้าของบ้าน รู้สึกขนลุกขึ้นมาเฉยๆ คุณจา กลับเถอะค่ะ จารวีพยักหน้า จ้ะ ทำไมรีบร้อนล่ะครับ เจ้าของบ้านถามขึ้น อุบลทำใจกล้าตอบแทนนาย คุณจามาตั้งชั่วโมงแล้วนะคะ ถ้าคุณจาจะกลับ ผมจะไปส่งที่ประตู อนันตราชไม่ได้สนใจอุบลเลย พูดกับจารวีด้วยเสียงนุ่มนวลสุภาพ ขอบคุณค่ะ เมื่อกลับมาถึงบ้านวรุณทารักษ์ซึ่งห่างจากบ้านภูริยาลัยเพียงไม่กี่เมตร อุบลก็ถามทันที คุณจาหายไปไหนตั้งนานคะ จารวีตอบไม่ถูก ตอบไม่ถูกจริงๆว่าหล่อนหายไปไหน นอน ฝัน มันเป็นไปไม่ได้ก็หล่อนไปกับอนันตราช เขาพา เอ๊ะ หล่อนคิดไม่ออก รู้แต่ว่าหล่อนฝันว่าเป็นใครคนหนึ่งในอดีตการ แม้แต่ชื่อก็ยังไม่รู้ ไม่ใช่ความฝันครั้งแรก เคยฝันถึงดินแดนแห่งอดีตการนั้น จา คุณจา อุบลเขย่าแขนนายสาว จารวีสะดุ้ง จ๊ะ เหม่อถึงใครคะ เปล่า แล้วคุณจาหายตัวไปไหนตั้งชั่วโมง ปล่อยให้อุบลรอ ไปกับคุณอนันตราช แววตาหล่อนเลื่อนลอย อุบลงง ค่ะ เขาพาไปไหนคะ ไป ไปไหน คุณจา จารวีกดขมับ โอ๊ย ลืมไปแล้ว ตายแล้ว อุบลอุทานเสียงดัง อย่าแกล้งสิคะ อุบลใจไม่ดีเลย บ้านนั้น ไปดูวัตถุโบราณมัง จารวีไม่แน่ใจ คุณจา พูดเหมือนไม่ได้ดู คิ้วเข้มขมวดจนเกือบชิด ไม่ได้ดู แต่พบกับสถานที่โบราณ กำแพงเป็นหิน ที่นั่งปูด้วยขนสัตว์ เย็นสบาย คล้ายถ้ำใหญ่ๆ ลึกลับ คาถา อุบลตะลึง จารวีพยายามนึก และกล่าวว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง น่ากลัว กำลังบังคับขู่เข็ญผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้น จารวีไม่บอกว่าเป็นหล่อน อุบลขนลุก คุณจา เป็นอะไรไปคะ คุณจา นายสาวส่ายหน้า ฉันไม่เป็นอะไรนี่ ละเมอหรือคะ เปล่า อุบลรีบโบกมือ พอ พอค่ะ อย่าพูดดีกว่า อุบลขี้ขลาด บ้านนั้นน่ากลัว คุณจาก็น่ากลัว ฉันหรือ น่ากลัว ก็คุณจาเพ้อเจ้อ ไม่รู้อะไร ฟังไม่ได้เลยค่ะ ไม่รู้เรื่องด้วย จารวียิ้มแห้งๆ ฉันก็ไม่รู้เรื่อง ตัวร้อนหรือเปล่าคะ อย่าบอกคุณพ่อนะ อุบลพยักหน้า ถ้าบอกท่าน อุบลก็ไม่รู้จะบอกอย่างไรเหมือนกัน งงเป็นบ้า บ้านนั้นต้องมีอาถรรพ์แน่ๆ อุบลเข้าไปงี้ใจเต้นแรง มันสั่นขึ้นมาเฉยๆ เกือบชั่วโมงที่รอคุณจา รอบๆด้านไม่มีสรรพเสียงอะไรเลย เข็มตกก็คงได้ยินเสียง นั่งเฉยๆ ก็มีกลิ่นนู้นกลิ่นนี้ลอยมา บางทีก็หอม บางทีก็เหม็น อุบลอัดอั้นมานาน จึงพรั่งพรูออกมาหมด ทำให้ร่างที่ก้าวเข้ามาพลอยชะงัก หยุดฟัง เขาสนใจ และอยากจะแน่ใจว่า อุบลกำลังพูดถึงบ้านตรงข้าม ซึ่งเวลานี้มีชื่อว่า บ้านภูริยาลัย อุบลพูดจบ จึงเหลือบเห็นปรากร อุ้ย คุณปรากร ขอโทษครับ ที่เข้ามาเงียบๆ จารวีหันควับ ดิฉันไม่ได้ยินเสียงรถเลยค่ะ รถผมเสีย ต้องเข้าอู่ เลยมาแท็กซี่ จอดหน้าซอยแล้วเดินเข้ามาครับ จบบทที่ 21